สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาวราศีมีนในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มกราคม 2517 นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับจะมีโชคลาภก้อนใหญ่หรือไม่นะครับการเงินจะดีไหมนะฮะ เราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใดก็ต้องกล่าวขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ดวงของชาวราศีมีนนะครับ โชคลาภการเงินนะครับขึ้นทับกลางตัวเลยนะฮะอันนี้ อาจจะมีข่าวดีอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะครับได้โชคลาภ ก้อนใหญ่นะครับได้โชคลาภเยอะพอสมควรเลยนะครับไพ่ขึ้นกลางตัวแบบนี้นะฮะมีเกณฑ์ได้ ลาภลอยนะครับสมหวังนะฮะ มีเกณฑ์ได้เงินจากโซเชียลมีเดียนะครับ มีเกณฑ์ได้เงินแบบ จากพวกแพลตฟอร์มต่างๆนะครับนะหรือว่าท่านไปดูเลขอะไร ในเน็ตอาจจะได้เลขจากในเน็ตมาก็เป็นได้ทำให้ท่านมีโชคลาภนะครับ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นดวงที่มีโชคลาภกลางตัวเนี่ยถือว่าจะได้เงินง่ายนะครับการเงินเริ่มขยับนะโชคลาภเริ่มมานะเริ่มมาดีด้วยจะได้เงินเยอะด้วยนะครับเป็นดวงที่เรียกว่า อาจจะเป็นดวงที่เปิดโชคลาภนะฮะฟ้าดินเปิดโชคลาภไปกับท่านนะฮะอันนี้ นะครับเป็นช่วงที่ดีเพราะว่ามีอะไรมีว่า The World คู่นะครับอันนี้ถ้าตามความหมายของไพ่นะมันแปลว่าเขาแปลว่า ฟ้าเปิดทางให้รวย นะครับฟ้าเปิดทางให้การเงินดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้การเงินดีนะครับนะ ท่านก็ ขยันด้วยนะครับนะตั้งใจทำงานมุ่งมั่นนะครับรวมกับไพ่ที่ได้เนี่ยเป็นเรื่องโชคลาภ การเงินท่านก็จะดีนะครับโดยเฉพาะช่วงวันที่ 16 17 18 19 20 นะครับเรื่องของลาภลอยโชคลาภอันนี้มาเต็มๆเพราะไพ่ขึ้นกลางตัวเลยนะครับ ไพ่ยิปซีขึ้นกลางตัวแบบนี้การเงินแบบนี้นะครับราศีมีนนะครับมีโชคลาภนะมีเกณฑ์ในโชคลาภก้อนใหญ่นะครับ ในช่วงวันที่ 21 นะครับถึง 25 นะครับท่านก็จะมีโชคลาภที่เกี่ยวกับเรื่องของ การเซ็นสัญญา งานด้านการเซ็นสัญญานะครับงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ ตกแต่งออกแบบนะครับงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ แม่บ้านนะครับทำความสะอาดต่างๆนะครับความละเอียดงานที่เกี่ยวกับความละเอียดนะครับท่านจะได้เงินประมาณนั้นนะครับนะฮะ ใครทำงานด้านที่อาจารย์ได้บอกเอาไว้นะครับก็จะประสบความสำเร็จนะครับ งานด้านเครื่องดื่มก็ได้ด้วยนะเครื่องดื่มชงต่างๆนะครับกาแฟยงกาแฟเย็นนะฮะอันนี้นะนมป่งนมปั่นนะครับชายงชาเย็นอันนี้ก็มีสิทธิ์ที่ค้าขายดีนะครับนะเรื่องงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ ห้องแลบการทดลองนะครับนะวิทยาการขอไปวิทยาการสมัยใหม่นะครับนะ แนววิทยาศาสตร์นะครับวิศวกรรมก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ในช่วงวันที่ 26 นะครับถึง 31อันนี้โชคลาภก็มาอีกนะครับก็มีดวงโชคลาภลาภลอยขึ้นมา คิดหวังอะไรเอาไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการเงินเกี่ยวกับโชคลาภการเงินนะครับจะประสบความสำเร็จนะครับนะช่วงท้ายเดือนนะครับนะ เรื่องเสียเงินมี นะครับอาจจะมีเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องนะครับนะฮะระวังท่านเสียเงินโดยใช้เหตุเช่น ซื้อของแล้วได้ของไม่ดีได้ของไม่ตรงปกนะครับนะฮะได้ของไม่ตรงปกนะครับนะได้ของที่มันแบบ ไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนะครับระวังทำตังหายด้วยนะ เกณฑ์นี้เนี่ยนะครับขึ้นในช่วงแต่วันที่ 16 ถึง 31 มกราคมเลยนะครับระวังกันให้ดีนะครับ อาจจะมีพี่น้องมายืมตังเลยก็เป็นได้นะครับถ้ามีใครมายืมเงินยืมทองนะครับแท้ว่าจะได้คืนยากนะอันนี้นะครับแต่ดวงของท่านเนี่ยมันจะอาจจะแปลกๆหน่อยเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่ามีใครมายืมเงินเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดเนี่ยท่านจะปฏิเสธไม่ออกนะครับอันนี้ก็ดูลู่ทางกันไว้แล้วกันนะฮะ จะมีเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของบริวารนะครับนะบริวารอาจทำเรื่องเสียทรัพย์ได้นะ แต่เรื่องเด่นเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยขึ้นทับตัวเนี่ยยังไงก็มีโชคลาภนะครับมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะช่วงที่ 16 17 18 19 20 นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากจะไหว้ขอพรนะครับให้เกิดสิริมงคลด้านโชคลาภการเงินนะครับเสริมโชคลาภการเงินนะครับ ไหว้ขอพรกับพระพรหมนะครับไหว้ขอพรกับพระราหูนะครับไหว้ขอพรกับไอ้ไข่นะครับท่านจะอาจจะมีโชคลาภได้ก้อนใหญ่ได้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ได้นะครับนะฮะถือว่าเป็นดวงเปิดนะฟ้าเปิดทางนะฮะให้รวยได้เลยแบบนี้นะครับนะฮะ ตามความหมายไพ่นะครับนะฮะเขาเรียกว่าอาจจะฟ้าเปิดทางให้รวยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับให้โชคลาภนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านกดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์นั้นนะครับขอให้ท่านโชคดีมีโชคลาภกันทุกคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ